สรุปข่าวสำคัญนะครับทุกท่านครับประจำช่วงเช้าวันที่ 18 เดือนมีนาคมนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันที่ตลาด Wall Street กันก่อนเลย ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นั้นปรับตัวปิดบวก 0.85% S&P 500 ปิดบวก 0.64% แล้วก็ NASDAQ ปิดบวก 0.31% ครับโดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกติดต่อกันเป็นวันที่ 2 แล้วนะครับในวันจันทร์ โดยดัชนีหลักทั้ง 3 ดัชนีนั้นก็ได้รับปัจจัยสนับสนุน จากการที่นักลงทุนเข้าช้อนซื้อเก็งกำไร หลังจากตลาดร่วงลงในช่วงที่ผ่านมา รวมทั้งแรงหนุนจากความหวังที่ว่าสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนมีแนวโน้มที่จะสิ้นสุดลง ขณะเดียวกันนักลงทุนก็ประเมินข้อมูลเศรษฐกิจล่าสุดเพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ถึงผลกระทบจากนโยบายต่างๆของรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์ เดวิดเพสคอฟนะครับโฆษกทำเนียบเครมลิน ได้ออกมายืนยันว่ารัสเซียนั้นกำลังเตรียมการสำหรับการสนทนาทางโทรศัพท์ระหว่างประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซีย และก็ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐในวันนี้เลยนะครับ โดยการสนทนาดังกล่าวนั้นก็มีเป้าหมายที่จะยุติสงครามในยูเครน คุณโอลิเวอร์ เพิร์สรองประธานบริษัท Wealthspire Advisors ได้กล่าวว่า ความเป็นไปได้ที่สงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนนั้นจะสิ้นสุดลง และก็นำไปสู่การทำข้อตกลงสันติภาพแบบถาวรนั้น ไม่เพียงแต่จะเป็นปัจจัยบวกต่อตลาดหุ้นสหรัฐเท่านั้น แต่ก็ยังเป็นผลดีกับตลาดทั่วโลกอีกด้วย นักลงทุนก็ประเมินข้อมูลเศรษฐกิจที่มีการรายงานล่าสุดเมื่อคืนในช่วงเวลา 19:30 น.นะครับโดยกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐนั้นเปิดเผยว่ายอดค้าปลีกของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยปรับตัวขึ้น 0.2% เมื่อเทียบแบบรายเดือน แต่ก็ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น 0.6% ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความไม่แน่นอนที่เพิ่มขึ้นอันเนื่องมาจากมาตรการภาษีศุลกากร และการเลิกจ้างพนักงานรัฐบาลกลางจำนวนมากครับ นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนที่ผ่านมา แต่คุณผู้ชมรู้อะไรไหมครับว่าแม้ว่าตลาดจะปิดตัวเข้าสู่แดนบวกกันไป แต่เมื่อเช้านี้ผมได้นั่งฟังข่าวใน YouTube นะครับจากทาง TNN เขาบอกว่า ยูเครนยอมแพ้แล้ว ในเขาเรียกว่าในพื้นที่หรือว่าในสมรภูมิของประเทศรัสเซีย คือตอนนี้เราต้องมองให้เห็นภาพ มีกองกำลังของยูเครนเนี่ยอยู่ในเขตของพื้นที่รัสเซียด้วย แต่พื้นที่ดังกล่าวนั้นถูกรัสเซียเนี่ยนะครับผมรุกคืบอย่างมากเลย ก็เลยทำให้ทหารยูเครนเนี่ยพ่ายแพ้ และก็มีทหารบางส่วนถูกจับไป ทหารบางส่วนในที่นี้เป็นทหารของนาโต้ ทหารกลุ่มนั้นคือคนที่โดนจับนะครับเขาให้การยอมรับเลยว่าเขาเป็นฝ่ายหนึ่งของนาโต้ ทีนี้รัสเซียจะว่ายังไงล่ะครับ เดี๋ยวเราต้องมาติดตามกันในวันนี้นะครับในวันที่ 18 นะฮะ ว่าการสนทนาเนี่ยจะมีการกล่าวถึงประเด็นดังกล่าวไหมรัสเซียจะมีการพุ่งเป้าอะไรไปที่นาโต้หรือเปล่า บางคนบอกว่าเอ้ยคุณจริงๆเรื่องสงครามก็มีมานานแล้วนาโต้เขาก็เข้าร่วมกับยูเครนแอบแบบลับๆมานานแล้วอันนั้นเป็นเรื่องจริงอยู่ครับข้อเท็จจริงที่รายงานโดยหลายสำนักแต่เรายังไม่ค่อยได้เห็นข่าวที่ว่ากองกำลังนาโต้อยู่ในเขตพื้นที่ของประเทศรัสเซียเลยนะครับปกติก็จะอยู่รอบนอกอยู่ในพื้นที่ของประเทศยูเครนกันบ้างดังนั้นประเด็นตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่น่าจับตามองมากๆนะแต่ถามว่าตลาดเขาเล่นกันแล้วเหรอคุณครับไอ้ประเด็นดังกล่าวตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ายังไม่ได้เล่นกันเพราะอะไรครับเราดูจากดัชนีในตลาด Wall Street ได้ครับเราจะพบเจอว่ายังไม่ได้มีแท่งเทียนไหนที่มีการปรับตัวลงอย่างชัดเจนนะครับอย่างนี้เป็นกราฟของ US 30 Cash นะฝั่งนี้ก็ ไม่ค่อยจะมีอะไรเท่าไหร่ครับนักลงทุนครับทีนี้เมื่อตลาดอาจจะยังไม่ได้เล่นกันแล้วคุณแจ้งผมทำไมครับเราแจ้งเพื่อให้นักลงทุนทำการเฝ้าระวังไงครับ เฝ้าระวังเผื่อว่าตลาดเขาเล่นข่าวตรงนี้กันมาเมื่อไหร่แล้วก็มันก็อาจจะส่งผลลบต่อดัชนีในทันทีเลยเพราะว่าอะไรก่อนหน้านี้ ลุงทรัมป์ได้ออกมาบอกว่าการเจรจาระหว่างรัสเซียยูเครนเนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะบรรลุกันก็จริงอยู่แต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่บรรลุกันล่ะ ถ้าสมมุติว่าไม่บรรลุกันเนี่ยมันอาจจะลุกลามบานปลายกลายไปเป็นสงครามโลกครั้งที่3เลยก็เป็นได้นี่คือคำพูดของประธานาธิบดีของสหรัฐที่กล่าวเอาไว้ในช่วงไม่กี่วันก่อนหน้านี้ครับทุกท่าน จบกันไปนะครับสำหรับในส่วนของตัวประเด็นดัชนีในตลาดหุ้นครับต่อมาเรามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบเมื่อสักครู่ที่เห็นกราฟกันแล้วนะครับนักลงทุนครับเมื่อคืนที่ผ่านมาปิดตัวเข้าสู่แดนบวกกันไปได้ประมาณ40 เซนต์ด้วยกันหลังทรัมป์ยืนยันเดินหน้าถล่มฮูตีครับ สัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัส WTI ตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันจันทร์หลังจากสหรัฐยืนยันว่าจะเดินหน้าโจมตีกลุ่มฮูตีจนกว่าจะยอมยุติการโจมตีเรือสินค้าในทะเลแดงนอกจากนี้ข้อมูลเศรษฐกิจที่สดใสของจีนยังทำให้นักลงทุนนั้นมีความคาดหวังว่าอุปสงค์น้ำมันในประเทศจีนนั้นจะเพิ่มขึ้นด้วย ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้มีการสั่งให้กองทัพสหรัฐนะครับโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มฮูตีในกรุงซานาเมืองหลวงของเยเมนเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานอกจากนี้ประธานาธิบดีทรัมป์ขู่ว่าอิหร่านจะต้องรับผิดชอบต่อการโจมตีใดๆในอนาคตที่เกิดขึ้นจากกลุ่มฮูตีตัวนี้ผมเห็นข่าวอยู่ใน Twitter เมื่อเช้านี้ก็มีการรายงานนะครับ เราจะถือว่าขีปนาวุธทุกลูกที่ยิงจากกลุ่มฮูตีนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเป็นขีปนาวุธของผู้นำอิหร่านซึ่งอิหร่านจะต้องรับผิดชอบและรับผลที่เกิดขึ้นซึ่งผลที่ตามมาน่าจะเลวร้ายมากประธานาธิบดีทรัมป์นะครับได้โพสต์ข้อความลงบนแพลตฟอร์ม Truth Social ของเขา ราคาน้ำมันก็ยังได้รับแรงสนับสนุนเพิ่มเติมจากข้อมูลเศรษฐกิจจีน โดยสำนักงานสถิติแห่งชาติจีนนะครับรายงานว่ายอดค้าปลีกในช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์นั้นปรับตัวขึ้น 4% เมื่อเทียบแบบรายปี ซึ่งเป็นสัญญาณที่บ่งชี้ว่าการบริโภคของจีนนั้นขยายตัวอย่างรวดเร็วในช่วงต้นปี โดยได้รับแรงสนับสนุนจากการที่รัฐบาลออกมาตรการกระตุ้นการบริโภค นอกจากนี้การอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์นั้นก็ยังเป็นปัจจัยหนุนราคาน้ำมันอีกด้วยครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมขยายความนิดหนึ่งบางคนบอกว่าอุ้ยอเมริกาโทษไปทั่วเลยหรือเปล่าครับเนี่ยฮูตีในเยเมนโจมตีเรือบรรทุกสินค้าแล้วไปโบยอะไรให้กับอิหร่าน คือต้องบอกว่าอิหร่านเนี่ยเป็นพี่ใหญ่ของกลุ่มฮูตีเลยครับ อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆในอิหร่านก็จะเป็นคนสนับสนุนให้ ดังนั้น อเมริกาก็เลยมองว่าการกระทำใดๆก็ตามแต่ของกลุ่มก่อการร้าย อันนี้ที่อเมริกาเขาเรียกนะครับ กลุ่มก่อการร้ายฮูตีในเยเมนเนี่ย ถ้าคุณยิงเรืออีก นั่นคือการกระทำของอิหร่านครับทุกท่าน พอจะตามทันกันอยู่นะครับนักลงทุนครับไล่กันไปทีละข่าวแล้วต่อมามาดูกันที่ราคาทองคำฝากคุณผู้ชมนิดนึงนะครับ ตอนนี้อยู่ด้วยกันเกือบจะ 300 ท่านแล้ว ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ1ไลค์1แชร์ของนักลงทุนนั้นมีความหมายกับผมมากๆ สัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กครับปิดบวกในวันจันทร์นะฮะถ้าเรามาดูหน้ากราฟกันจริงๆก็ชัดเจนครับขยับปรับตัวพุ่งขึ้นทำจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์อีกครั้งหนึ่งแล้ว ซึ่งในวันนี้เดี๋ยวผมจะทำการตีแนวให้ใหม่นะแต่จะบอกกับคุณผู้ชมว่าหลักๆภาพรวมเนี่ยมันยังมี 2 ประเด็นสำคัญให้การสนับสนุนอยู่ครับ ประเด็นที่ 1 คือเรื่องของนะครับ การที่ประธานเฟดไม่ใช่ประธานเฟดต้องเรียกว่าคณะกรรมการเฟดครับทุกท่านอาจจะมีแนวโน้มในการลดอัตราดอกเบี้ยครั้งต่อไปที่จะมีขึ้นในการประชุมเดือนมิถุนายน แล้วการประชุมในสัปดาห์นี้แหละครับสัปดาห์นี้คาดว่าจะคงดอกเบี้ยไว้ที่เท่าเดิม แล้วทำไมทองไม่เห็นจะร่วงเลย เพราะว่าตลาดได้มีการขานรับแล้วก็รับรู้กันไปตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาเลยอยู่แล้วนะครับว่าปีนี้เนี่ยเขาน่าจะลดดอกเบี้ยเพียงแค่2ครั้งเท่านั้นแหละดังนั้นส่วนใหญ่ เขาก็จะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่เท่าเดิมมันก็เลยไม่ได้เป็นลบอะไรมากมายกับราคาทองคำครับอันนี้พูดดักเอาไว้เผื่อบางคนถามมาว่าคงดอกเบี้ยทองไม่ร่วงเลยเนี่ยมัน 3,500 เข้าไปแล้วนะคุณมันเกิดอะไรขึ้นเรามาดูคอมเมนต์จากนักวิเคราะห์กันครับทุกท่านครับนักวิเคราะห์จากบริษัทนะครับ Helios Metals ได้คาดการณ์ว่าหากข้อมูลเศรษฐกิจในวันข้างหน้ายังคงอ่อนแอและสงครามการค้ายังทวีความรุนแรงมากขึ้นก็จะเป็นปัจจัยหนุนราคาทองคำไปได้อีกครับทุกท่าน นี่ก็เป็นสิ่งที่นักวิเคราะห์นะครับได้มีการกล่าวถึงนะครับทีนี้เมื่อเราพูดถึงนักวิเคราะห์เจ้าเมื่อสักครู่ไปแล้วเรามาดูเจ้านี้ซึ่งเป็นวาณิชธนกิจรายใหญ่ของเราครับ UBS ขยับเป้าราคาทองคำคาดแตะ 3,200 ดอลลาร์ท่ามกลางความเสี่ยงด้านการค้าแหมขาเซลได้ยินแล้วใจคอไม่ค่อยดีเลยนะครับเนี่ย UBS Group นะฮะได้มีการปรับเพิ่มคาดการณ์ราคาทองคำเนื่องจากโอกาสที่สงครามการค้าโลกจะยืดเยื้อนั้นมีเพิ่มมากขึ้น ซึ่งนักวิเคราะห์ก็มองว่าจะเป็นปัจจัยหนุนให้นักลงทุนหันมาถือครองทองคำมากขึ้นในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย นักวิเคราะห์ของ UBS นะครับรวมถึงเวย์กอร์ดอนและก็จิโอวานนี่ สโตโนโวระบุในบันทึกข้อความวันที่ 17 มีนาคมที่ผ่านมาว่า ราคาทองคำนั้นมีแนวโน้มที่แตะ 3,200 ดอลลาร์ต่อออนซ์ในช่วง 4 ไตรมาสข้างหน้า ซึ่งเป็นการปรับเพิ่มจากคาดการณ์เดิมของธนาคารที่ 3,000 ดอลลาร์ โดยความขัดแย้งการค้านั้นทวีความรุนแรงขึ้น จะยิ่งตอกย้ำบทบาทของทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ที่ช่วยรักษามูลค่าในช่วงเวลาที่ไม่แน่นอน นอกจากนี้นะครับ UBS ยังชี้เห็นถึงแผนของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐ ที่จะบังคับใช้ภาษีตอบโต้ในวงกว้าง และก็ภาษีเพิ่มเติมในบางอุตสาหกรรมในวันที่ 2 เมษายน ซึ่งอาจจะเป็นปัจจัยเสี่ยงที่กระตุ้นความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัยในตลาดเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง บางคนเริ่มสงสัยตกลงแล้วเรื่องของสงครามจริงๆเนี่ยกับสงครามการค้านี่อะไรมันสำคัญมากกว่ากันครับคุณครับ ฟังดูเหมือนจะเป็นสงครามจริงๆ เช่น อิสราเอล ฮามาส รัสเซีย ยูเครนใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่เลย สงครามการค้าเป็นปัจจัยที่หนุนให้กับราคาทองคำอย่างต่อเนื่อง ตลอดในช่วงของเดือนที่ผ่านมา และมันมีความสำคัญรุนแรงมากกว่าเรื่องของตัวสงครามจริงๆ สงครามจริงๆเนี่ยเกิดขึ้นอยู่ 2-3 ประเทศครับนักลงทุนครับ แต่ว่าสงครามการค้านั้นกระทบทั่วโลก โดยเฉพาะเมื่อวานนี้ลุงทรัมป์ได้ออกมา โพสต์ข้อความลงโซเชียลมีเดียอย่างชัดเจนเลยเขาบอกว่าภาษีตอบโต้หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกกันว่า reciprocal tariffs ตัวนี้ จะไม่มีการผ่อนปลนอะไรนะครับ คือในวันที่ 2 เมษายนนี่คือขึ้นแน่ๆ ขึ้นนี่คือขึ้นยังไงคุณครับอ่ะประเทศไหนทำการค้ากับอเมริกาบ้าง แล้วประเทศนั้นมีการขึ้นภาษีให้กับอเมริกาเนี่ยเป็นจำนวนกี่เปอร์เซ็นต์ อเมริกาจะขึ้นโต้กลับทั้งหมดเลยในจำนวนเท่าๆกันครับ แต่บางประเทศอาจจะโดนเยอะหน่อย จะเยอะจะน้อยก็มากเขาเรียกว่าขึ้นอยู่กับอเมริกานะฮะว่าจะ กำหนดกฎเกณฑ์อย่างไร แต่เบื้องต้นเนี่ยคือเท่ากันเลย คุณขึ้นมาผมขึ้นกลับเอาง่ายๆตามนั้นเลยครับ นี่คือ reciprocal tariffs ครับคุณผู้ชมครับ พอจะตามกันทันอยู่นะ ทีนี้ต่อมาครับ อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะ มีตัวนี้เพิ่มเติมนิดนึงครับ ขออนุญาตขยายความก่อนนะครับ ทั้งนี้ UBS นั้นเป็นหนึ่งในหลายธนาคารที่ปรับเพิ่มคาดการณ์ราคาทองคำในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา โดยเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว Macquarie Group คาดว่าราคาทองคำอาจจะพุ่งแตะ 3,500 ดอลลาร์ต่อออนซ์ในไตรมาสที่ 2 ปีนี้ ขณะที่ BNP Paribas นะครับได้มีการปรับเพิ่มแนวโน้มราคาทองคำเฉลี่ยอยู่สูงกว่า 3,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์ครับ ซึ่งปัจจุบันขณะที่เราคุยอยู่ราคาทองก็ 3,000 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานิดนึงครับคุณผู้ชมครับเหลือแค่ 4 ข่าว คาดว่าแบงก์ชาติอังกฤษนั้นจะตรึงดอกเบี้ยในวันพฤหัสบดีนี้เหตุเศรษฐกิจโลกไม่แน่นอน ธนาคารกลางอังกฤษนะฮะหรือว่า BOE นั้นจะมีแนวโน้มที่จะคงอัตราดอกเบี้ยในการประชุมวันพฤหัสบดีนี้ และก็จะยังคงยึดมั่นในแนวทางการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินอย่างค่อยเป็นค่อยไป ตัวนี้คล้ายกับของฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับในขณะที่ BOE นั้นเตรียมรับมือกับผลกระทบจากมาตรการภาษีการค้าของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และก็ข้อมูลเศรษฐกิจของอังกฤษที่ไม่เป็นไปในทิศทางเดียวกันครับทุกท่าน อันนี้อัปเดตให้นะครับ ต่อมาครับ Goldman Sachs หันคาดการราคาน้ำมันโลก เหตุเศรษฐกิจสหรัฐชะลอตัว นโยบาย OPEC Plus นักวิเคราะห์ของ Goldman Sachs ระบุในบันทึกข้อความเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับว่าปัจจุบันนั้นทางธนาคารคาดการณ์ว่าราคาน้ำมันดิบเบรนท์จะอยู่ที่ 71 บาร์เรลต่อ ดอลลาร์นะครับ ใน ขออภัยครับ 71 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลในเดือนธันวาคม ซึ่งต่ำกว่าคาดการณ์ก่อนหน้านี้ และคาดว่าราคาน้ำมันดิบ WTI จะอยู่ที่ 67 ดอลลาร์ นอกจากที่ยังคาดการราคาน้ำมันด้วยนะครับว่าน้ำมันดิบเบรนท์จะอยู่ใน 65-80 ดอลลาร์ และก็เฉลี่ยอยู่ที่ 68 ดอลลาร์ในปีหน้าครับทุกท่าน ก็พูดง่ายๆว่ามองว่าน้ำมันดิบนั้นจะเป็นเทรนขาลงแบบนี้ต่อไปสักระยะหนึ่งแล้วกันสำหรับตัวของ การคาดการณ์จาก Goldman Sachs นะครับ แล้วก็แผนนี้ตัวนี้เป็นปัจจัยนะครับที่หนุนให้ราคาน้ำมันอยู่ในขณะนี้ เอ้าตกลงเมื่อกี้บอกน้ำมันจะร่วงไม่ใช่ครับ ผมไม่ได้บอกว่าน้ำมันจะร่วงนะ เมื่อกี้คือการคาดการณ์ของ Goldman Sachs ในอนาคตครับ แต่การที่ราคาน้ำมันดิบเริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นมาได้ในปัจจุบันเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ เป็นเพราะว่าแผนกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศจีนด้วย สำนักงานทั่วไปแห่งคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์จีนประกาศแผนปฏิบัติการเพื่อ กระตุ้นการบริโภค โดยมีเป้าหมายเพื่อฟื้นฟูการบริโภคในจีน ซึ่งเป็นประเทศที่มีระบบเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับที่ 2 ของโลกรองจากสหรัฐอเมริกานะครับ แผนการดังกล่าวนั้นมีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นการบริโภคให้มีความแข็งแกร่ง เพิ่มอุปสงค์ภายในประเทศและก็ปรับปรุงความสามารถในการบริโภคด้วยการเพิ่มรายได้และก็ลดภาระให้กับผู้บริโภค แผนการนี้ครอบคลุมไปถึงภาคส่วนอื่นๆ เช่นการใช้มาตรการต่างๆ เพื่อรักษาเสถียรภาพของตลาดหุ้นและก็อสังหาริมทรัพย์ การเพิ่มรายได้ของประชาชน และการเสนอแรงจูงใจเพื่อเพิ่มอัตราการเกิดของประเทศ นอกจากนี้นะครับแผนการดังกล่าวซึ่งประกาศเมื่อวันอาทิตย์ ยังเรียกร้องให้มีการส่งเสริมการท่องเที่ยวจากต่างประเทศและก็ภายในประเทศ ด้วยการสนับสนุนนักท่องเที่ยว เมืองน้ำแข็งขออภัยด้วยการสนับสนุนการท่องเที่ยวเมืองน้ำแข็งและก็เมืองหิมะ เพื่อช่วยให้ภูมิภาคเหล่านี้ได้รับการพัฒนาเป็นจุดมุ่งหมายปลายทางการท่องเที่ยวฤดูหนาวที่ได้รับการยอมรับในระดับโลกได้ หลักๆก็ประมาณนี้ แต่ถามว่าข่าวดังกล่าวตัวนี้เนี่ยคุณมันจะหนุนน้ำมันกลับไปแบบว่า 70-80 เลยไหมคำตอบคือไม่ครับ ถ้าจะดีดแรงจริงเนี่ยดีดไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับลักษณะมันจะเป็นแบบนี้ตลอดครับข่าวของจีนแต่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีต่อราคาน้ำมันดิบครับส่วนข่าวตัวนี้ทรัมป์เผยมาตรการภาษีตอบโต้มีผลบังคับใช้2เมษายนลั่นไม่ยกเว้นเหล็กและอลูมิเนียมผมรายงานเรียบร้อยนะครับแล้วก็ข่าวสุดท้ายขยายความนิดนึงทรัมป์นัดถกปูตินในวันนี้หวังผลักดันหยุดยิงในยูเครนเพราะฉะนั้นใครเทรดทองคำก็เฝ้าระวังกันเอาไว้หน่อยแล้วกันนะครับเราถือว่าเราแจ้งแล้วนะว่าเดี๋ยวจะมีข่าวการเจรจาระหว่าง2ผู้นำก็คือลุงทรัมป์กับลุงปูตินจะคุยกันในวันนี้ว่าตกลงแล้วจะยอมไหมหยุดยิง30วันตามที่ทางฝั่งของยูเครนขอมาและแนวโน้มล่าสุดคุณเป็นไงบ้างครับแนวโน้มล่าสุดก็ มีโอกาสจะหยุดยิงสูงนะเพราะทางฝั่งของรัสเซียนะครับนั่นถูกครับเขาบอกว่า เขาไม่ต้องการให้ยูเครนเนี่ยเข้าร่วมกับนาโต้ซึ่งประเด็นดังกล่าวตรงนี้นั้นอเมริกาก็น่าจะให้การรับรองได้และสองทางฝั่งของยูเครนก็ไม่ได้บอกว่าพื้นที่ไหนก็ตามที่รัสเซียยึดไปเนี่ยคุณจะต้องเอามาคืนกับเรานะแต่ยูเครนร้องขอมาว่าจะต้องไม่มีพื้นที่ไหนนะฮะตกไปอยู่กับทางฝั่งของรัสเซียเพิ่มเติมแล้วนะนั่นหมายความว่าอะไรที่โดนยึดไปแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องยอมแหละนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือข้อหลักสำคัญนะที่มีโอกาสจะเจรจากันผ่านสูงแล้วมันจะเป็นลบกับราคาทองไหมคุณแบบทุบลงมาได้ไหมถ้าข่าวดังกล่าวตัวนี้ที่เรากำลังจะเจอกันในวันนี้ บอกไว้ก่อนนะครับระบุเวลาไม่ได้นะว่าเขาจะยกหูคุยกันตอนไหนนะครับแต่คาดว่าก็คงจะเป็นช่วงของตลาดอเมริกาหลังจาก1 ทุ่มเป็นต้นไปนั่นแหละยาวไปจนถึงตี 3เลยให้เราจับตาดูครับถ้ามันจะเป็นลบกับราคาทองจริงเป็นลบได้ไหมคำตอบคือเป็นได้แต่มันจะไม่ทำให้ทองคำนั้นเสียโครงสร้างเทรนหน้า buy นะครับคือทุบเนี่ยหลายพันจุดเนี่ยทุบลงมาได้เลยนะแต่หน้า buy เหมือนเดิมครับ สะสมแล้วก็ money management ดีๆเดี๋ยวมันก็เด้งกลับขึ้นไปเพราะอะไรปัจจัยหนุนทองเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องสงครามจริงๆแต่ตัวหลักของเขามันคือเรื่องของภาษีการค้าครับนักทุนซึ่งยังคงมีอยู่ในตลาดครับดังนั้น รอย่อและบายต่อไปนะครับนี่คือการสรุปข่าวเช้าของเราทั้งหมดเลยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะทำการตีแนวทองคำแล้วก็มาสรุปแนวโน้มทองคำกันนะใครที่เข้าใจตรงกันพิมพ์คำว่าเข้าใจและฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ